ได้เลยฮะ1 2 3ครับอีกหนึ่งครั้งนะครับ1 2 3เจ้าสาวฮะอีกภาพคล้องแขนเจ้าบ่าวนี้เลยครับ ทุกท่านพร้อมมองกล้องฮะ1 2 3ทุกท่านยิ้มเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ1 2 3สุดท้ายขออนุญาตบ่าวสาวโชว์แหวนตั้งมือซ้ายขึ้นมาแล้วชิดกันไว้ตรงกลางครับ โอเคเลยทุกท่านพร้อมมองกล้องเช่นเดิมยิ้มได้เลยครับ1 2 3อีกหนึ่งครั้ง1 2 3สุดท้ายนะครับ พร้อมฮะ1 2 3
ครับ การสวมแหวนมั่นของคู่บ่าวสาวเสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยหนึ่งถ้วยเจ้าสาวรับไว้หนึ่งถ้วยครับแล้วก็วางซองแดงที่ถาดได้เลยครับพี่ท็อปครับ นั่นแหละหนุ่มน้อยถอยออกมา นี่ ได้ซองและชื่นใจนะลูกนะโอเคครับ การทานขนมอีมีเคล็ดนิดเดียวครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ การทานขนมอีร่วมกันหนึ่งฝึกให้บ่าวสาวได้ดูแลกันต่อจากนี้ไปต้องดูแลกันละสองครับเป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆเจ้าบ่าวครับตักลูกแดงๆขึ้นมาป้อนน้องก่อนนะ ลูกเล็กก่อนลูกเล็กก่อน นะ ขนมอีนั้นปั้นจากแป้งข้าวเหนียวครับทำเป็นลูกกลมๆสื่อความหมายให้รักกันกลมเกลียวเหนียวแน่นของทั้งสองป้อนน้องได้เลยครับ จากนั้นน้องป้อนพี่บ้าง คำว่าดูแลกันเนี่ยไม่ใช่มานั่งป้อนกันอย่างนี้ทุกวันนะสื่อความหมายว่าจะต้องดูแลกันเท่านั้นนะ เคี้ยวก่อนนะกลืนก่อน จากนั้นครับจะมีไข่อยู่ในถ้วยสองฟองครับพี่ท็อปตักขึ้นมาหนึ่งฟองเอาฟองที่เล็กที่สุดเลย เล็กสุดแล้วนะ เจ้าสาวครับ เจ้าสาวของเราจะมีทริคนิดหนึ่งเจ้าสาวจะกัดนิดเดียวเป็นเคล็ดว่าต่อจากนี้ไปแก้วแหวนเงินทองหามาได้เท่าไหร่เหลือกินเหลือใช้ตลอดไปเจ้าสาวครับทานก่อนเร็ว พี่ท็อปป้อนน้องก่อนนะป้อนน้องก่อนนะ โอเคครับต่อจากนี้ไปขอให้เหลือกินเหลือใช้นะ จากนั้นเจ้าสาวตักฟองเล็กที่สุดขึ้นมาหนึ่งฟองครับ เจ้าบ่าวครับ กลับกันเจ้าบ่าวต้องทานทั้งลูก เป็นการอวยพรให้เจ้าบ่าวหนึ่งสุขภาพแข็งแรงสองครับรีบมีทายาทไว้สืบสกุลโดยเร็ววันเจ้าบ่าวจัดการเลยครับไข่นี้โปรตีนล้วนๆเลยนะปรบมือให้กับเจ้าบ่าวหน่อยเลยเอาน้ำตามมาเลย ไข่นี้โปรตีนล้วนๆถ้าเป็นชายคนแรกไว้สืบสกุลแต่ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกหญิงหรือลูกชายเป็นมงคลกับพ่อแม่หมดเลยครับนะ ขอบพระคุณแขก ญาติผู้ใหญ่ด้านบนเวทีหนึ่งครั้งพร้อมกันครับเรียนเชิญครับ ไปลามาไหว้กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่กราบขอบพระคุณเถ้าแก่ใหญ่สองท่านเป็นอย่างสูงครับ เรียนเชิญญาติผู้ใหญ่ด้านบนเวทีพักคอยด้านล่างสักครู่เดียวครับกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ดื่มอวยพรครับ คุณพ่อคุณแม่ดื่มน้ำชาและอวยพรคู่บ่าวสาวครับ เป็นธรรมเนียมของคนจีนเราครับพิธียกน้ำชานี้สำคัญยิ่งเป็นการแนะนำญาติทั้งสองฝ่ายให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้รู้จักนะเจ้าบ่าวได้รู้จักญาติเจ้าสาวเจ้าสาวได้รู้จักญาติเจ้าบ่าว มอบของขวัญกลับมองกล้องตรงกลางเลยครับน้ำวางเลย
คุณพ่อหยิบมาไว้วะให้
ด้วยเลยทั้งสามท่าน
ทุกท่านพร้อมนะฮะ1 2 3 1ครั้งครับ1 2 3เรียบร้อยครับ
ยกน้ำชาคุณพ่อคุณแม่ดื่มอวยพรครับ เริ่มต้นจากประธานในชีวิตก่อนคือคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองครอบครัวครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณยายศรีนวลและคุณยายมณีครับพักคอยด้านหน้าได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่รับเสร็จเรียบร้อยมองกล้องตรงกลางหน่อยจ้า
ของขวัญไว้ที่ตักคุณแม่ได้เลยนะฮะ
ตั้งขึ้นเลยครับแม่จ๋าตั้งขึ้นนิดหนึ่งครับ
คุณแม่เอียงเอียงก่อนครับ
โอเคครับ
พร้อมครับ1 2 3 1
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทโสพลและคุณจิราพรพิสุทธิวงศ์ครับขึ้นรับน้ำชาเป็นลำดับต่อไปครับ นี่แหละครับคุณยายสองท่านครับนะ มอบของขวัญตรงกลางนะครับคุณยายสองท่านวางที่ตักแล้วมองกล้องตรงกลาง
ครับทุกท่านพร้อมมองกล้องฮะ1 2 3 1ครับ
ท่านอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับบ่าวสาวน้อมไหว้หนึ่งครั้งพร้อมกันครับ การที่ญาติผู้ใหญ่ท่านมาเป็นคู่ในโบราณท่านบอกว่ามาเป็นคู่มาเป็นครูให้บ่าวสาวดูเป็นตัวอย่างครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณสุรชัยอริยานนท์และภรรยาครับเตรียมตัวด้านหน้าได้เลยค่ะ ทุกท่านมองกล้องตรงกลางนะครับ
พร้อมมองกล้องนะครับ1ครับ
เรียนเชิญคุณสุรชัยและภรรยาครับ ญาติผู้ใหญ่พักคอยด้านข้างได้เลยนะครับนะญาติผู้ใหญ่พักคอยด้านข้างได้เลยครับ ญาติผู้ใหญ่ที่จะขึ้นรับน้ำชาจากคู่บ่าวสาวเขาต้องเตรียมอยู่สองอย่าง หนึ่งเตรียมตัวให้พร้อมนะ สองเตรียมซองด้วย นะจะได้ไม่เป็นภาระถือกลับบ้านครับแม่ครับเดี๋ยวลืมให้ซอง
ผู้หญิงเอาไว้ที่ตักได้เลยครับ
นะ
จะเอียงกรอบขึ้นมาก็ได้นะฮะพร้อมครับ1 2 3อีกหนึ่งภาพนะครับ1 2
เรียนเชิญคุณสุภชัยและคุณพัชรินทร์ครับผมด้านบนเวทีได้เลยครับ น้องไม้ครับนะท่านรับแทนคุณสุภชัยและคุณพัชรินทร์ครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณอลงกตบุญมากสุขและคุณวิไลพรหินชีระนันท์ครับเป็นลำดับ
พร้อมนะ 1 2 3 เรียบร้อยครับ
ช่วงนี้เจ้าสาวก็ทำความรู้จักกับญาติเจ้าบ่าวเนาะต่อจากนี้ไปเป็นครอบครัวเดียวกันละเป็นทองแผ่นเดียวกันละเจอกันที่ไหนทักทายกันครับนะ แต่ก่อนนี่บ่าวสาวรักกันอยู่สองคนรู้จักกันอยู่สองคนคุ้นเคยกันอยู่สองคนต่อจากนี้ไปครับจะได้คุ้นเคยกันทั้งสองครอบครัวเพราะว่าเป็นทองแผ่นเดียวกันละ กราบขอบพระคุณครับท่านพักคอยด้านข้างได้เลยจ้ะ เรียบร้อยมองกล้องตรงกลางหน่อยครับผม
คุณผู้หญิงไว้ที่ตักได้เลยครับ เลื่อนมาไว้ตรงกลาง โอเคครับทุกท่านพร้อมฮะ1 2
พักคอยด้านข้างได้เลยครับ ช่วงนี้อยู่ในลำดับของญาติเจ้าบ่าวนะคะ อีกสักครู่ครับเมื่อครบถ้วนแล้วจะได้นำเข้าสู่ญาติผู้ใหญ่ของบ้านเจ้าสาวเป็นลำดับต่อไปญาติเจ้าสาวก่อนถ้าเป็นธรรมเนียมไทยธรรมเนียมจีนครับ เรียนเชิญญาติคุณวสันต์และคุณมนทิชาคงปั้นครับ
อุ๊ยอุ๊ยโทษค่ะ
ครับนี่นะครับญาติผู้ใหญ่ท่านมีประสบการณ์ในการของรักของเรือนมาก่อน
ท่านพร้อมมองกล้องได้เลยฮะ พร้อมครับ1 2 3อีกหนึ่งครั้งครับ1 2 3
ยกน้ำชายท่านหนึ่งอวยพรครับ ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านพันตำรวจเอกวิทูลพลสารและภรรยาครับ กล้องตรงกลางหน่อยจ้า
1 2 3ครับสักครู่นะฮะคุณผู้หญิงสะดวกเปิดหมวกขึ้นอีกเล็กน้อยไหมครับขอบคุณครับพร้อมฮะ1
ขอบพระคุณครับ
2 3อีกครั้ง1 2 3เรียบ
ไปครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านเตรียมตัวครับเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกสมเกียรติแสวงสุขและภรรยาครับเป็นลำดับต่อไปครับ ท่านพันตำรวจเอกสมเกียรติแสวงสุขและภรรยาครับ รำเสร็จเรียบร้อยมองกล้องตรงกลางครับ
ทุกท่านพร้อมนะฮะ1 2 3อีกหนึ่งภาพนะครับ
เอกปรีชาทิมหอมและภรรยาครับ ท่านพันตำรวจเอกปรีชาทิมหอมและภรรยาครับเป็นลำดับต่อไป เสร็จเรียบร้อยมองกล้องตรงกลางหน่อยครับผม
กล้องผมเลยนะครับพร้อมครับ 1 2 3อีกหนึ่งภาพนะครับ
ขอบพระคุณสองท่านครับ เรียนเชิญครับท่านปรีชาและภรรยาครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณญาติผู้ใหญ่ ทั้งสองฝ่ายครับช่วงนี้เป็นลำดับญาติของคุณพ่อนะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติคุณพ่อและคุณแม่ของคู่บ่าวสาวครับ ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านเตรียมตัวครับเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกทูลเดชบุญนาคและภรรยาครับ ท่านพันตำรวจเอกทูลเดชบุญนาคและภรรยาครับเป็นลำดับต่อไป
ท่านขอมองกล้องนะครับ1 2 3
ข้อมูลผิดพลาดเยอะเลยอ่ะ
ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุรจิตจากเครือและภรรยาครับ คุณสุรจิตจากเครือและภรรยาครับเป็นลำดับต่อไป
ทุกท่านพร้อมมองกล้องกลางเลยนะครับโอเคฮะพร้อมครับ1 2 3อีกหนึ่งครั้งนะครับ1 2 3
ข้อมูลนามสกุลของผู้กำกับทูล ที่จริงคือเดชคุณมาก แต่กลายเป็นเดชบุญมาก ไม่ใช่สินะ กลายเป็นเดชบุญนาค
ช่วงการแนะนำญาติทั้งสองฝ่ายนี้ขออนุญาตใช้เวลาพอสมควรครับเนื่องจากมีญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาร่วมแสดงความยินดี
สลับ
ทุกท่านพร้อมนะ1 2 3อีกหนึ่งครั้งนะ
กับทั้งสองครอบครัวมากมาย ครับ และคู่สมรสครับ เป็นลำดับต่อไป
ท่านมองกล้องกลางคุณผู้หญิงหมุนตัวมาทางกล้องได้เลยนะครับ พร้อมฮะ1 2 3อีกหนึ่งครั้งนะครับ1 2
ขอบพระคุณสองกันรักกันให้ได้แบบนี้แหละโบราณท่านจึงอวยพรไงรักกันจนแก่จนเฒ่า ต้องถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปด้วยกันเลย ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณสาธรบัวจันทร์และภรรยาครับ เรียนเชิญคุณสาธรบัวจันทร์และภรรยาครับ
เดี๋ยวท่านรับไว้แล้ววางที่ตักได้เลยครับนั่งหลังตรงได้เลยนะ
ขออนุญาตข้ามไปก่อนครับท่านยังเดินทางมาไม่ถึงครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณปิยะ
พร้อมครับ 1 2 3 อีกหนึ่งภาพนะครับ1 2 3นิดนึงบ่าวสาวงั้นพิงกันเลยดีกว่าพ่อคุณแม่ขยับออกมาด้านข้างคุณพ่อมาด้านขวาคุณแม่มาด้านซ้าย
ชวี ตัว
2 3อีกหนึ่งครั้งครับ1 2 3เจ้าสาวคล้องแขนเจ้าบ่าวไปเลยครับ โอเคเลยพร้อมนะฮะ1 2 3อีกหนึ่งครั้ง1 2 3เอาดี เราได้อะไรนะครับพี่น้อง
ขอบพระคุณครับพี่น้องขึ้นมาเลยครับพี่น้องท้องเดียวกันนะขึ้นมาก่อน
ครับ เดี๋ยวแถวด้านหลังนะฮะขยับขวาเล็กน้อยครับ โอเคฮะพร้อมนะครับ ไม่คนไม่ได้
ได้เป็นความงดงามเป็นความสุข
ทุกท่านพร้อมมองกล้องนะฮะ1 2 3ครับอีกหนึ่งครั้งครับ1 2 3เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณท็อปเอนตัวไปทางคุณน้ำหวานนิดนึงพร้อมครับ1สักครู่ฮะ
คุณยายครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณยายด้วยค่ะคุณแม่ขออนุญาตเรียนเชิญคุณยาย
พร้อมนะครับ1 2 3 อีกหนึ่งภาพเดี๋ยว รบกวนคุณพ่อขยับแล้วพร้อมครับ1 2 3อีกหนึ่งครั้งนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ1 2 3เรียบร้อยครับขอบคุณ 1 2 3
ขอบคุณ ครับ
กลุ่มไหนที่
ครับอีกหนึ่งครั้ง 1 2 3เจ้าสาวคล้องแขนเจ้าบ่าวไว้หน่อยฮะ
ยังไม่ได้รับเชิญให้เตรียมตัวไว้
ท่านเชิญเลยท่านเชิญเลยมีความคุ้นเคย
1 2 3 ครับอีกหนึ่งครั้งนะ
เมื่อกี้คุณยุ้ยบอกว่ากลุ่ม89ใช่ไหม
1 2 3
ครับผม
นะกลุ่ม89 นะครับ
อีกรูปหนึ่งโดนตัวกันตามสนิทหน่อยฮะอาจจะเป็นเกาะแขนเกาะไหล่เท้าศอก
ถ้าเป็นกลุ่ม 89 เนี่ย แถวเก้าอี้ที่นั่งของท่านเนี่ย
เกาะกันเข้ามาได้เลย
จะอยู่โซน
relax ฮะ
ทางซ้ายมือของพิธีกรนะครับ
โอเคครับ
ด้านนี้นะครับเตรียมตัวด้วย
พร้อมนะทุกคน 1 2 3อีกหนึ่งครั้งครับ1 2 3ฟรีสไตล์หนึ่งทีจะ mini heart หรือนิ้วโป้งได้หมดเลยครับ
ขอ mini heart สัก รูปหน่อยจ้ามาขอ mini heart ให้หน่อยเร็ว
พร้อมนะ
มา mini heart mini heart
1 2 3อุ้ยคุณท็อปเอนศีรษะไปทางเจ้าสาวเราดีกว่าพร้อมครับ1
mini heart
2 3 อีกที 1 2 3
สวยงาม
โอเค
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
น่ารักมากครับหมดคิว
ลุกขึ้นมาจาก
มองกล้องไว้เลยนะครับ
ดอนตูมนครชัยศรี
1 2 3อีกหนึ่งครั้งฮะ1 2 3 เจ้าบ่าวเอนศีรษะเข้ามานิดนึง1
ตำรวจภูธรจังหวัด
2 3หนึ่งครั้งครับ 1 2 3 relax สักลูกหนึ่ง
ทีม VIP ฟุตบอล นะครับ กลุ่มไดกิน
mini heart หรือนิ้วโป้งหรือชี้เข้ามาได้หมดเลย
แล้วก็เป็นเพื่อนๆจาก
ตามสไตล์เลยครับพร้อมนะ 1 2 3อีกหนึ่งครั้งครับ 1 2 3 เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ข้าราชการตำรวจประจวบคีรีขันธ์นะครับ อยู่ ฝากขวามือพิธีกรนะครับ หรือท่านหันหน้าเข้าเวทีแล้วจะอยู่ซ้ายมือของท่าน
มีกลุ่มไหนรออยู่ไหมครับแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ได้
เชิญคณะเราของมงคลสมรส
พร้อมฮะหนึ่งสองสาม
ด้วยกันนะครับ ท่านที่เคารพมาถึงแล้วก็
เจ้าสาวไขว้ขา
หาอาหารว่าง
พร้อมฮะหนึ่งสองสามครับ
นี่ครับน้องๆชุดสุดชื่นชม ร่วมส่งตัวนี่เราจะไม่ส่งเข้าหอนะส่งเขาไปเปลี่ยนชุดก่อน ครับย้ำอีกครั้งครับ กลางเวทีกลางห้องประชุมนะครับก็จะมีพรมสี
นี่อะไรเอ่ยที่ปิดด้วย
ครับทุกท่านพร้อมยังครับ
แม่บ้านอยู่นี่พ่อบ้านเขา ถ่ายกับพ่อเจ้าบ่าว สิ่งที่ทำให้คนรักกัน ได้เป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวันยากเจอ Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power. Some people live just to play the game. Revolution, there's no one who truly cares for me. Some people want it all, but I just want nothing at all.
สวัสดีครับกับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขของพิธีเลี้ยงฉลองมงคลสมรสให้กับคู่บ่าวสาวที่น่ารักของเราในวันนี้ครับ น้องน้ำหวานและพี่ท็อปของเราครับ ในวันนี้ครับ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเรามีเรื่องราวความรักที่งดงามมาฝากทุกท่านด้วย ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วครับ ท่านผู้มีเกียรติครับท่านมองมาด้านหน้าท่านจะสัมขออนุญาตเรียนเชิญประธานในชีวิตของคู่บ่าวสาวขึ้นมาด้านบนเวทีเพื่อที่จะมาเป็นกำลังใจให้กับ ลูกทั้งสองครับปรบมือต้อนรับด้วยครับ งดงามที่สุดใน วันนี้ครับนี่คือภาพที่งดงามที่สุดสวยที่สุดแล้ว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขออนุญาตแนะนำเจ้าบ่าวและเจ้าสาวให้แขกผู้มีเกียรติได้รู้จักสักเล็กน้อย เจ้าสาวคนสวยของเราครับคุณKULTHIDA จักรีนครับหรือน้องน้ำหวานเป็นบุตรีของคุณพ่อสุรินทร์ จักรีนและคุณแม่วิไลชื่นใจดี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยวจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปัจจุบันทำงานที่บริษัทสวัฒนาพลาสติกจำกัดในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายสำนักงานขอเสียงปรบมือกับเจ้าสาวคนสวยของเราด้วยครับ เจ้าบ่าวรูปหล่อของเราในวันนี้ครับคุณKUNANON มุกดาหารหรือพี่ท็อปเป็นบุตรชายของคุณพ่อพันตำรวจเอกณฐพงศ์คุณแม่พรทิพย์มุกดาหารจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลจากมหาวิทยาลัยศิลปากรปัจจุบันครับทำงานที่บริษัทสยามไดกินเซลจำกัดในตำแหน่ง Senior Service Engineer วิศวกรบริการอาวุโสเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวรูปหล่อของเราด้วยครับ เงินถุงทองแสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัว คู่แรกครับขอได้เรียนเชิญท่านพลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์ท่านอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และท่านพันตำรวจโทนัยวัฒน์ ผเดิมชิต ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ขึ้น กราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์และท่านพลตำรวจโท นัยวัฒน์ ผเดิมชิตเป็นอย่างสูงครับ เสียงปรบมือขอบพระคุณสองท่านด้วยครับ และท่านศักดาไพรสรรท่านผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับสองท่านด้วยครับ ครับเรียนเชิญทั้งสองท่านครับแสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัวครับ จากนั้นเรียนเชิญท่านถ่ายภาพเป็นเกียรติร่วมกับทั้งสองครอบครัวครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับทุกท่านพร้อม
และลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญอีกสองท่านครับท่านแรกครับท่านนายกกองโทพเนาเนียแก้วท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม4สมัยและท่าน ครับเรียนเชิญทั้งสองท่านครับแสดงความดีกับคู่บ่าวสาวครับ ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับเรียนเชิญ
สองสาม อีกหนึ่งครั้งครับหนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยครับ
ขอบพระคุณสองท่านเป็นอย่างสูงครับ และลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญสองท่านครับ
หนึ่งสองสาม ท้ายครับผมหนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สาม อีกหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งสองสามครับ ท่านพร้อมมองกล้องครับ หนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณสองท่านเป็นอย่างสูงครับ